สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พบกันมีสิ่งดีๆ เป็นสิ่งมงคลมาฝากทุกท่าน ผมมาที่นี่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ครับโบสถ์สวยงามมาก นะครับ แล้วก็ หลายอย่างที่นี่หลายอย่างเลย นะครับ เดินเที่ยวนี่ก็มีความสุขและสงบเงียบ แล้วก็จัดไว้ได้สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ มีท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งสองพิมพ์ มีความศรัทธานะครับ สุดยอดพิธีพุทธา ภิเษกหรือเรียกว่ามหาพุทธาภิเษกนะครับ 3 วัน 3 คืนทีเดียว ชื่นใจได้มา ตั้งนะโมสามจบ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาระลึกนึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้สมุทรสาครบ้านแพ้วครับ ชื่นใจได้มา ขนลุกขนชัน นะครับ ได้เจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านยังเมตตามอบธรรมะนะครับ ง่ายๆ ดีใจทีเดียวท่านบอกว่าโยม โยม อยู่บ้านเนี่ยมีศีลห้าพอแล้วโยมมีความสุขแล้วโอ้ใช่เลย วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย แวะไปทำบุญไปไหว้พระ เดินจงกรมนั่งสมาธิสักครู่หนึ่งก็ได้ ก็ยิ่งดีนะครับ
มีแต่แบงค์สีแดง นะครับที่ทำการถวายสักการะ นะครับเสร็จแล้วเข้าไปนั่งสถานที่เดิมนะครับจะได้นำพาการกล่าวถวายเครื่องสักการะ นะครับ
ลง มายัง เกรงว่าโจรผู้ร้ายก็จะมาแย่งชิง แต่บุญไม่ต้องรักษาเป็นหรือตายมีอยู่จริง ไม่มีใครเขาแย่งชิงเพราะความจริงเราต้องทำเอง บุญจะสำเร็จต้องอยู่ที่เราทำอยู่ที่ใจ มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่สำคัญมีความเชื่อมีความศรัทธาในการทำบุญสิ่งงานคุณงามความดี เชื่อว่าทำดีต้องได้ดี ถ้าทำกรรมไว้ที่เป็นกรรมร้ายก็ต้องยอมรับผลกรรม บางคนอาจจะมีการค่อนแคะว่า ทำดีคลุกฝุ่นอยู่เบื้องล่าง ฉะนั้นคนที่ทำชั่วและยังได้ดีมันก็เหมือนกับไฟใต้ถ่าน ซึ่งไม่นานมันก็ร้อน สาเหตุที่ยังไม่ดีอาจจะเป็นว่าบุญเก่าเขา แต่บุญไม่เคยทรยศลมหายใจหมดบุญก็ยังอยู่ฉะนั้นทำบุญคุณงามความดีกันเอาไว้พี่น้องทั้งหลาย ตราบใดที่ไม่มีความเค็มในน้ำตาลตราบใดที่ไม่มีความหวานในน้ำทะเล ตราบนั้นทำบุญต้องได้บุญทำดีต้องนานักประทับใจ เวลาและวารีไม่เคยมีจะคอยใครก็บอกเรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลา โอเอและเออา แม่ชอบเพลงไหนปาวลีร้องเพลงนั้นเชื่อฉันเถอะฉันเคยเจอมาหลายเที่ยวแล้ว
หาทาง ถวายแด่พระ
วันนี้ร้องประมาณ 12 เพลง
คุณเจ้าได้เลยนะครับเออ
ผมถ่ายพี่ไปด้วยพิจิตรเหรอ
ครับผม
จังหวัดพิจิตรมาทำนี่นะ
ครับผม
ไม้แกะสลัก
อ๋อเนี่ยครับเป็น
ไม้สัก
ไม้สักล้วนๆเลย
โอ้แล้วใครเป็นคนออกแบบครับถ้าเป็นรูปทรงแบบนี้
ผมไม่ทราบว่าทางวัด
อ๋อพี่มาบ่อยเลย
ก็ผมขายของอยู่ที่นี่ครับผม
อ๋อของมีตลาดนัดมีทุกวันไหม
มีจะมีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับผม
พฤหัสกับวันอาทิตย์นะพี่วัดนี้ชื่อวัดอะไรนะพี่
ครับ วัดปากบ่อ
วัดปากบ่อ
ครับผม
หลวงพ่อ
เป็นโบสถ์ไม้สัก
พระประธานพระนามอะไรนะ
ผมตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยเข้าไปใช้
ไม่รู้ใช่ไหม ใช่ครับแต่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็
ครับ
ใช้ได้
ขอบคุณครับพี่ ขายดีไหมพี่ขายอะไร